ครับแม่ อาทิตย์นี้ยังไม่ได้เข้าไปนะ เดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้าเลย อย่าลืมวาดรูปเยอะๆนะ เดี๋ยวกลับไปดูนะ โอเค เจอกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมป๊อดนะครับ ผมเพิ่งวางหูกับคุณแม่ไปนะครับ ตอนนี้คุณแม่อยู่บ้านคนเดียว อายุ แปดสิบเอ็ด แล้วนะครับ วันนี้ผมมาที่ เอส ซี จี Home Experience ซึ่งก็ว้าว ใหญ่โตมาก มีสิ่งที่น่าสนใจมากมาย คือผมเนี่ยมี plan อยากจะทำบ้านปรับปรุงบ้านให้กับคุณแม่ ซึ่งท่านก็อายุมากแล้ว แล้วจริงๆตัวเองก็ <laughs> อายุค่อนข้างมากแล้วเหมือนกันนะครับ ก็อยากจะปรับปรุงบ้านตัวเองให้ พร้อมกับการใช้งาน ที่ลงตัวที่สุดนะครับ ปกติผมก็จะใช้เวลาอยู่กับคุณแม่มากขึ้นนะครับ ในช่วงหลังๆนี้ เพราะว่าเราเห็นว่าท่านอายุมากแล้วเนี่ย ก็อยากจะอยู่ด้วยกันให้เยอะๆนะครับ แล้วก็ใช้เวลาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันกินข้าวด้วยกันทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน ซึ่งที่เนี่ยมีโซน CARE LIVING ซึ่งเป็น service ที่เขาเตรียมเอาไว้สำหรับ การดูแลนะฮะผู้สูงวัย ซึ่งผมก็อยากจะคุยกับสถาปนิกที่นี่ ซึ่งเขาได้เตรียมสถาปนิกเอาไว้ให้เราเนี่ยได้พูดคุยปรึกษา เดี๋ยวเราไปคุยกับสถาปนิกกันนะครับ ไปกันเลยครับ คือได้ทราบมาว่าที่นี่มีทั้งเรื่องของคำแนะนำการปรับปรุงบ้าน อย่างคุณแม่ผมเนี่ยอายุ แปดสิบเอ็ด แล้วอย่างเงี้ย มีกระบวนการหรือมีคำแนะนำอะไรบ้างนะฮะ
ก็หลักๆสำหรับผู้สูงอายุอะค่ะก็อย่างที่คุณป๊อตทราบเลย ก็คือจะเป็นเรื่องความปลอดภัยลำดับแรกค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องความสะดวกสบายของการใช้งานของผู้สูงอายุ อย่างเช่นถ้าเราเริ่มจากห้องน้ำอะค่ะ ภายในห้องน้ำมันไม่ควรมี step ถ้าบ้านที่สร้างไว้แล้วบางทีเราก็อาจจะแนะนำให้ทำพื้นที่เป็นทางลาดอะค่ะ เพราะอาจจะมีอุบัติเหตุหกล้มได้ หรืออีกทางหนึ่งก็ถ้าสมมุติสามารถปรับระดับให้เท่ากันไปได้เลยก็จะดีมาก ราวทรงตัวอันนี้ก็สำคัญค่ะ ควรจะอยู่ในตำแหน่งที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ เช่นบริเวณโถชักโครกใช่ที่อาบน้ำบริเวณที่มีความลื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รวมถึงเรื่องพื้นผิวความสูงของสุขภัณฑ์ ปกติทั่วไปอะค่ะ ความสูงสุขภัณฑ์อาจจะอยู่ที่ สามสิบแปด พอเราสูงอายุปุ๊บเราเริ่มเจ็บข้อเข่า เราก็ควรจะเลือกสุขภัณฑ์ที่ขนาดความสูงประมาณเก้าอี้ ก็คือนั่งเราลุกได้สะดวก แล้วก็เสริมด้วยราวจับหรือราวทรงตัวนี้ก็จะลุกนั่งได้สบายมากขึ้นค่ะ ถ้าเราจะเตรียมไว้ในอนาคต คือเผื่อผู้สูงอายุจะใช้วีลแชร์ค่ะ พื้นที่ภายในห้องน้ำก็ควรแบบวีลแชร์สามารถหมุนตัวได้ เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณเมตรห้าสิบเพื่อที่จะหมุนไปใช้อุปกรณ์ต่างๆได้อย่างสะดวก ตัวอ่างล้างมือก็ควรจะเป็นแบบชนิดที่วีลแชร์สอดตัวแล้วก็ไปล้างมือได้สะดวก มันก็จะแบบเริ่มตั้งแต่ปรับพื้นที่เลือกสุขภัณฑ์ รวมถึงแบบกำหนดจุดติดตั้งราวจับ แต่ถ้าเป็นบ้านเก่าอย่างของคุณป๊อตอาจจะทำได้ในส่วนที่ว่าติดตั้งสุขภัณฑ์อะไรอย่างนี้หรือเปลี่ยนพื้นผิวกระเบื้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็น่าจะทำได้ อีกอย่างหนึ่งคือเดี๋ยวนี้เรามีเทคโนโลยีค่ะ เทคโนโลยีเข้ามาในเรื่องของความ smart มากขึ้น เช่นบางทีคุณป๊อตอาจจะอยู่กับคุณแม่ที่บ้านแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะ คุณแม่ลืมปิดปลั๊กตรงนี้หรือเปล่านะ เราก็สามารถที่จะควบคุมได้จากตัวเทคโนโลยีหรือว่าจากโทรศัพท์ของเราได้เลย
ซึ่งอันนี้คุณแม่สามารถใช้ได้เองด้วยไหมฮะจะมีความซับซ้อนหรืออะไรอย่างนี้ไหม
คุณแม่สามารถใช้ได้เอง หรือว่าอย่างอย่างคุณป๊อตเองจะอำนวยความสะดวกให้คุณแม่ก็ได้ เราก็ควบคุมไว้ที่มือถือของเราได้
แสดงว่ามันมีนวัตกรรมใหม่ๆ
ใช่
ที่มารองรับ
ก็จะมีมากขึ้น น่าสนใจแล้วก็ปลอดภัยกับผู้สูงอายุด้วยค่ะ
อย่างนี้อยากจะขอเข้าไปดูในแต่ละอย่างแต่ละจุดได้ไหมฮะ
ยินดีค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านล่างกันค่ะ เราก็มาถึงห้องนี้กันแล้วค่ะ คุณป๊อตก็จะเป็นห้องที่เหมือนว่าเราจัดพื้นที่ไว้สำหรับผู้สูงอายุ ก็คือจะมีส่วนที่เป็นห้องนอน แล้วก็ส่วนที่เป็นห้องน้ำทางด้านซ้ายของคุณป๊อตค่ะ จะเห็นเป็นไฟอยู่ด้านล่าง อันนี้เป็นไฟส่องสว่างอัตโนมัติ คือถ้าผู้สูงอายุลงจากเตียงปุ๊บจะมีเซ็นเซอร์จับ และตัวไฟเนี้ยมันก็จะนำทางผู้สูงอายุได้ ส่วนด้านหลังก็คือจะเป็นตัว smart curtain ค่ะ ผู้สูงอายุบางท่านอาจจะนอนหลับเพลิน ตัว smart curtain นี้ก็สามารถตั้งเวลาเปิดปิดได้
จากที่ฟังคุณโจ้มานะครับผมได้ไอเดียเยอะแยะเลยนะครับที่น่าสนใจมากคือเรื่องของ auto light นะครับไฟอัตโนมัติเนี่ยเป็นผมว่าจำเป็นมากเลยวันก่อนคุณแม่บอกว่าลุกขึ้นมาปัสสาวะทุกชั่วโมงฮะอาจจะเป็นช่วงนี้อากาศหนาวด้วยก็คิดว่าถ้าผู้ใหญ่เนี่ยจะต้องลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำดึกๆเนี่ยแล้วมีไฟที่ควบคุมระดับแสงที่พอเหมาะ ก็ช่วยทั้งความปลอดภัยแล้วก็ช่วยให้ทุกอย่าง smooth ขึ้น แล้วที่น่าสนใจอีกอย่างนะครับก็คือเรื่องของพื้นลดแรงกระแทกนะครับผมว่ามันจะช่วยเรื่องของความปลอดภัยได้เรื่องของอุณหภูมิเพราะว่าพื้นลดแรงกระแทกเนี่ยมันจะเป็นผิวที่ทำให้มีความอุ่นนะครับเวลาที่ลุกขึ้นมาตอนดึกๆเนี่ยจะได้ไม่รู้สึกเย็นวาบขึ้นมานะครับก็น่าสนใจทีเดียวงั้นเดี๋ยวเราไปดูคุณโจ้พาเราไปดูโซนต่อไปกันดีกว่าครับ
ก็จะเหมือนที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่แต่ห้องนี้มีพิเศษนิดนึงข้างหลังคุณบอสจะเห็นว่ามันจะมีระยะบอก
อันนี้คือเป็นตัวเลขที่วิจัยมาเหรอว่าว่าขนาดนี้กำลังพอเหมาะ
ใช่เป็น guideline สำหรับเจ้าของบ้านว่าอ๋อเท่านี้ดีกว่าประมาณ เก้าสิบ เซนค่ะ อ่างล้างมือความสูงก็จะเหมาะสมกับการใช้วีลแชร์ค่ะ สามารถที่จะเข้าไปล้างมือได้สะดวก รวมถึงตัวก๊อกน้ำจริงๆผู้สูงอายุจะแนะนำให้ใช้แบบก้านปัด อยากสะดวกกว่านั้นก็คือใช้แบบอัตโนมัติก็ได้เช่นกัน
เซ็นเซอร์ไปเลย
รวมถึงตรงด้านนี้นะคะโถสุขภัณฑ์ก็จะเป็นระยะตัวเลขที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุใช้งานได้สะดวกเช่นกันค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเชิญด้านนี้ค่ะ อันนี้จะมีราวจับวาไรตี้มากมายเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่นี้เห็นคุ้นคุ้นตากันดี รวมถึงเดี๋ยวนี้ก็จะมีแบบเป็นยางเพื่อให้ดู
อุ่นขึ้นไม่เย็นมาก
ใช่ แล้วก็ดูแบบทันสมัยมากขึ้น หรือว่าจะดูแบบ natural ก็คือจะเป็นไม้
ถ้าเป็นไม้นี่รู้สึกอุ่นสุดนะ
ใช่ใช่อันนี้ก็จะแบบ
<laughs> อ๋อแล้วแต่ชอบเลยแล้วแต่ดีไซน์ด้วยเนาะ
ใช่แล้วแต่ความชอบ
รสนิยมอ่ะฮะอันนี้มีเหมือนจะมีหลายทรงวิธีเลือกคือยังไงอะสุขภัณฑ์ตัวไหนควรจะใช้อันไหนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่มันก็จะมีแบบหลักการของมันอย่างเช่นถ้าเป็นตัวชักโครกอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะแนะนำให้ใช้เป็นตัว L
การเคลื่อนตัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ใช่แต่ละจุดก็จะมีราวแต่ละประเภทไม่เหมือนกัน
ผมชอบรุ่นนี้นะมีความหลากหลายดีแล้วก็ มีให้เลือกหลายแบบ เดี๋ยวขอถ่ายรูปไปก่อนนะครับ
สำหรับในโซนนี้ค่ะสำหรับกรณีที่เรามีบ้านสองชั้นหรือผู้สูงอายุท่านไหนมีบ้านสองชั้นอาจจะมีระเบียงด้านบนอย่างเงี้ยค่ะนี้ติดตั้งเสริมได้แล้วก็ทางด้านนู้นค่ะทางด้านนู้นก็คือจะเป็นตัว stair lift ที่ใช้ภายในบ้าน กรณีที่แบบบ้านไหนที่มีบันไดและผู้สูงอายุต้องอยู่ชั้นสองจะติดตั้งตัวนี้เพิ่มเติมก็ได้ก็คือติดตั้งกับตัวพื้นเพื่อความแข็งแรงสำหรับบริเวณนี้ค่ะคุณป๊อก็จะเป็นตัวกระเบื้องเซรามิก อาร์ สิบเอ็ด อย่างที่เราคุยกัน ก็จะเหมาะกับพื้นห้องน้ำส่วนเปียกหรือว่าพื้นโรงจอดรถที่มีโอกาสสัมผัสกับน้ำหรือความ
โดนฝนโดนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ผมชอบแก๊งนี้นะความแบบดูน้อยๆมินิมอลนิ่งๆสวยดีนะฮะ นอกจากเราจะดูแลคนที่เรารักนะครับเช่นคุณพ่อคุณแม่แล้วเนี่ยสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเราต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับและที่นี่เนี่ยเขาได้เตรียมนวัตกรรมเพื่อคนที่คุณแคร์พร้อมไว้สำหรับพวกเราทั้งหมดแล้วนะครับ วันนี้รู้สึกว่าได้เห็น พัฒนาการของผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายมากตอบโจทย์การใช้งานของคุณแม่ผมรวมทั้งตัวเองในอนาคตนะฮะดีมากเลยที่ได้มาสำรวจเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้วก็น่าสนใจที่จะได้ไปเลือกใช้ว่าอันไหนที่มันตรงกับความต้องการของเราจริงๆนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณโจ้มากนะครับ
ยินดีมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ วันนี้ผมได้ไอเดียเยอะแยะมากมายเลยนะครับ โดยเฉพาะหลังจากที่ได้คุยกับสถาปนิกซึ่งทาง เอส ซี จี เนี่ยได้เตรียมเอาไว้นะครับ ช่วยให้ผมเนี่ยสามารถจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำหรือห้องนอน ซึ่งเป็นส่วนที่คุณแม่ผมเนี่ยใช้งานบ่อยที่สุดนะครับ ถ้าเรามีนวัตกรรมที่มาช่วยนะครับ อย่างเช่นพื้นลดแรงกระแทก หรือว่าจัดระดับความสูงของอุปกรณ์ต่างๆที่เหมาะสมเนี่ยก็จะช่วยให้เราหมดห่วง แล้วก็ดูแลเรื่องของความปลอดภัยได้มากๆเลยนะครับผมมองว่าถ้าเราได้ปรับบ้านของเราให้ตรงกับการใช้ชีวิตตรงกับไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มความสุขให้กับเราได้มากๆเลยนะครับ และสำหรับใครที่มีไอเดียที่อยากจะทำบ้านนะครับผมขอแนะนำให้มาเลยนะครับที่นี่ เอส ซี จี Home Experience เพราะที่นี่ครบจบที่เดียวครับ